แอนทำอะไรคะ หนูทำอะไรคะ ไหน หนูทำอะไรคะ อะไรมันอยู่ข้างในคะ บอกแม่หน่อยค่ะ รถ รถไม่มีเบาะนั่งนะคะ รถไม่มีเบาะนั่ง มันมีที่ใส่ของข้างล่างด้วยนะคะ เอาอะไรใส่บ้างคะ
อาจารย์
เอาน้องเอาน้องมานั่งด้วยค่ะ เอาขับเป็นไหม
กับเป็น
ขับยังไงเอ่ย เอานั่งให้คุณแม่ดูสิคะ โอเค มาเร็ว
บาย
มา อันนี้นั่งยังไงคะเอาเลื่อนยังไงคะ
หมอกับตอน
เอ
หมอกับเจนกับบอ
อ อ่ะขับยังไงคุณหมอขับรถออกมาค่ะ บึ้นบึ้นทำเสียงด้วย มันเป็นรถที่แถมกับนมนะคะ แต่ว่าแม่เอา
มีป้ายรำ
แบตเตอรี่เอาอะไรออกหมดแล้ว มันใช้ไม่ได้แล้วค่ะ น้องกำลังเล่นนะคะ
ปีไปเลยไปเลย
น้องตอนนี้น้องสองขวบสองเดือนนะคะกำลังหัดพูด
กบบน
พูดยังไม่ค่อยชัดเท่าไหร่เลย น้องแนนชื่อเด็กหญิงอะไรลูก
นา
เด็กหญิงอะไรคะ หนูชื่อเด็กหญิงอะไรคะ
โล
เด็กหญิงนันนภัส
หมอจิบปาปะ
อะไรคะ
หมอ ในชีปากิน
อืมโอ้
ปากิน
จ้าอาคีมาให้แม่ดู แล้วหนูจะได้ดูวิดีโอตัวเองแม่บายเหรอคะอาคีมาก่อนขี่ยังไง ขี่มาคุณแม่ดูแล้ว
ชีปาเรา มาดูเป็น ชี
ทางบ้าน
นี่ไง หมอ
ไหน โหไปแล้วค่ะ ไปแล้วค่ะ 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 โอ้ ต้องใช้พลังขาค่ะ ไปแล้วค่ะ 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 อาคีมาอีกแล้ว ต่อไปก็จะพาน้องเล่นสไลเดอร์ เดี๋ยวเอาน้องสไลเดอร์ลงมาก่อนนะ เอาน้องไปทำอะไรก่อนน่ะ ขึ้นได้ไหมเอ่ย ตกนะคะ โอ้สไลเดอร์ลงมาแล้วน้องแป๊วตกลงมาตรงนี้ค่ะ ต่อไปเป็นพี่สไลเดอร์ลงมานะคะ พี่สไลโอ้โห สไลเดอร์กับน้อง เอาใหม่นะคะ เอาใหม่อีกรอบค่ะ เอาสไลเดอร์แบบพิสดารค่ะ เอาสไลเดอร์แบบแปลกๆนะคะ น้องแนนคะ เล่นกับน้องอยู่ค่ะ เอาขึ้นทางไหนคะ เอาขึ้นผิดทางค่ะ เห็นกระตูดเลยค่ะ ไหนลงมาได้หรือยังคะ อ่ะ bye bye แม่จ๋าก่อนหนู แนน bye bye ก่อนลูก ไหน bye bye ยัง หนู แนนคะ
โอ้
bye bye ก่อนค่ะ bye bye ยังไงคะ โอ้แนนเขาจะลงแล้วนะคะ โอเค bye bye ยัง โอ้ยแม่จะหยุดแล้วเด้อ หยุดแล้วนะ